กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องเสนอเมนู กับข้าวจ้า ตำส้มตำ ตำบักหุ่งแบบบานๆเลยจ้าพี่น้องจ้า นะน้ำปลาร้านัวๆจ้า สีสันเป็นตาแซ่บบ่ นี่ส้มตำของเรา กินกับทอดปลาทูจ้าพี่น้อง ทอดปลาทูสองตัว แล้วก็สิมีซุป ซุปบักหมี่หรือว่าซุปขนุนจ้าพี่น้องจ้า นี่ผักกาดผักแกมหากินกับส้มตำมีกระถิน มะกระถินอ่อนจ้าพี่น้องแล้วก็สิมีดวกปีโอ้ยปีกระดำลำมึงเนี่ย ดวกจังไดมันบ่ให้ลำพี่น้อง ลำปีเลย มาเลยจ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำกันจ้า เมนูของเฮาก็สิมีส่ำนี้แหละจ้าวันนี้ ส้มตำนี่นี่คือขาดบ่ได้เลย นัวๆน้ำปลาร้าเบิ่งสีสันนี่นัวน้ำปลาร้าคัก บักหุ่งกรอบกรอบจ้าพี่น้องจ้าหยิบก่อน อืม กินกับ กระถินอ่อน อืม แซ่บนัวแฮง เอาอีกก่อนจะคำ แซ่บ คำใหญ่ๆเลย คำตาสวด แซ่บคัก อืม ฟังเสียงกรอบ แซ่บ ซุปขนุน ส้มตำทอดปลาทูจ้าพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อจ้าพอได้ค่าขนมลูก ไปโรงเรียน อืม สีสันส้มตำ แซ่บ กินคำหนึ่งบ่พอคำสองพร้อม เผ็ดเผ็ดนัวๆน้ำปลาร้าจ้าพี่น้องจ้า อืม คุยอีกก่อน นี่ แซ่บ มาคุงกรอบก่อน มึงชิมเอากะ ซุปขนุนของเราเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ซุปขนุน พี่น้องมีมะเขือคืนพร้อมเลยจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย นี่มากินกับ มะเขือคืนเนี่ย แซ่บๆเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ้ะพี่น้อง อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า